นโยบายที่ 10 ผู้เรียนเรียนรู้และมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ตามที่กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายให้สถานศึกษาทุกแห่ง ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียน นักศึกษามีความรู้ด้านอาชีพ สามารถประกอบอาชีพได้ โดยเฉพาะนักเรียน นักศึกษาที่ยากจน ขาดแคลนทุนทรัพย์ ในการศึกษาต้องการหารายได้ระหว่างเรียนนั้น ดังนั้นทางโรงเรียนบ้านแวงจึงได้เล็งเห็นความสำคัญ ให้โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ในการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน บ่มเพาะผู้เรียนให้เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ มีความขยันขันแข็ง รู้จักหารายได้ระหว่างเรียน ปลูกฝังการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนได้เรียนรู้การเลี้ยงไข่ไก่ หรือการปศุสัตว์ จากการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต และคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่อย่างพอเพียง สามารถนำมาต่อยอดในการศึกษา ต่อยอดในการประกอบอาชีพได้ นักเรียนยังได้เรียนรู้วิธีการจัดทำบัญชี รายรับ รายจ่าย คำนวณต้นทุน กำไร จากการเลี้ยงไข่ไก่ และการเลี้ยงปลา เพื่อนำไปใช้ประกอบอาชีพหลักจากการเรียนจบต่อไป อีกทั้งโรงเรียนบ้านแวง ได้เป็นโรงเรียนต้นแบบแห่งการเรียนรู้ในการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน ได้จัดบูธนำเสนอกิจกรรมที่ได้จัดทำขึ้น ลงมือปฏิบัติจริง ทักษะชีวิต คุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่อย่างพอเพียง และสามารถนำมาต่อยอดในการศึกษาและการประกอบอาชีพได้จริง และเป็นตัวอย่างที่ดีในโรงเรียนใกล้เคียงและโรงเรียนอื่นๆ อีกมากมาย